เชิดชูคุณธรรมน้อมนำความดีสร้างวิถีชีวิตพิชิตยาเสพติดยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินสารศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดละอบบยมุกปีการศึกษา2566สำหรับการดำเนินงานโรงเรียนบ้านแดงมอได้มีกำหนดเป้าหมายและแนวทางการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ชาติพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดซึ่งประกอบด้วย แนวทางการดำเนินงานการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในโรงเรียนบ้านแดงหมอกาหนดนักเรียนทุกชั้นเป็นกลุ่มเป้าหมายที่จะสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันยาเสพติดโดย 1. การสำรวจข้อมูลความพร้อมของวิทยากรเพื่อการป้องกันยาเสพติดในโรงเรียนบ้านแดงหมออ 2. การสนับสนุนครูพระประจำโรงเรียนให้มีบทบาทสอนศาสนาสร้างคุณธรรม และสร้างยาเสพติดให้กับโรงเรียน 3. การบรรจุภูมิคุ้มกันป้องกันการสอนทักษะชีวิตและสร้างเจตคติป้องกันยาเสพติดในหลักสูตรระดับชั้นประถมศึกษาการจัดกิจกรรมป้องกันและเฝ้าระวังยาเสพติดในโรงเรียนบ้านแดงหม้อให้ครอบคลุมทุกกำหนดเป็นเป้าหมายเสริมสร้างการป้องกันโดย 1. ประสานให้สถานีตำรวจอำเภอเขิงในมาปฏิบัติหน้าที่ประจำโรงเรียน โดยเป็นผู้ประสานงานระหว่างโรงเรียนกับสถานีตำรวจในพื้นที่เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดไม่ให้เข้าสู่โรงเรียน 2. ประสานงานเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมความประพฤตินักเรียนเช่นสถานีอนามัยผู้ปกครองวัดสถานีตำรวจ 3. จัดตั้งชุมนุมชูบีนัมเบอร์วัน 4. การส่งเสริมการจัดตั้งสภานักเรียนในโรงเรียนและ5 การส่งเสริมกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีต้านภัยยาเสพติดในโรงเรียนแนวทางการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาวองค์ประกอบของกลยุทธ์ห้องเรียนสีขาวการดำเนินงานของห้องเรียนสีขาวได้กำหนดกลยุทธ์ในการดำเนินงานภายในห้องเรียนมีองค์ประกอบทั้ง4ด้านคือแหล่งเรียนรู้ดูแลช่วยเหลือเอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรมสร้างสรรค์ด้วยกิจกรรมการจัดการให้มีแหล่งเรียนรู้ด้านวิชาการ เช่นการจัดบอร์ดการจัดทำสื่อสิ่งพิมพ์จดหมายข่าวที่ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด 2. การดูแลช่วยเหลือจัดตั้งให้มีนักเรียนแกนนำดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันตอบสนองปัญหาของพฤติกรรมของนักเรียนช่วยเหลือด้านการเรียนและให้คำปรึกษา 3. เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม นักเรียนทุกคนจะต้องมีหลักคมคำสอนตามศาสนาที่ตนนับถือมาเป็นหลักยึดปฏิบัติในห้องเรียน 4. กิจกรรมสร้างสรรค์มีกิจกรรมที่สร้างสรรค์ที่จะช่วยให้มีความสามาัคคีและใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไม่ไปมั่วสุมกันกับยาเสพติดการจัดองค์กรภายในห้องเรียนสีขาว การขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้ง4ด้านของห้องเรียนสีขาวจะต้องมีกลไกลของการขับเคลื่อนในรูปของการจัดองค์กรภายในห้องเรียนประกอบด้วยโครงสร้างของแกนนํานักเรียนแบ่งออกเป็น4ฝ่ายคือฝ่ายการเรียนฝ่ายการงานฝ่ายกิจกรรมและฝ่ายสารวัตรนักเรียนมาตรการเสริมแรงห้องเรียนสีขาวสารศึกษาจัดให้มีการประกวดห้องเรียนสีขาวเป็นประจำทุกเดือนหรือตามความเหมาะสม ครูอาจารย์ที่ปรึกษาหรือครูแนะแนวและนักเรียนแกนนำจะได้รับเกีติบัตรจากสถานศึกษาบุคลากรที่รับผิดช,ชอบการดำเนินงานโครงการห้องเรียนสีขาวและมีผลงานดีเด่นผลการดำเนินงานตามวิทธศาสตร์5ด้านได้ดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดการพน,นันสื่อลามกอนาจารและปัญหาการทะเลาะวิวาทของเยาวชนในโรงเรียน โดยดำเนินงานตามกิจกรรมในแผนปฏิบัติการประจําปีการศึกษา2565ดังนี้มีการประชุมหารือเพื่อกำหนดนโยบายและเป้าหมายในการดำเนินงานโครงการฐานศึกษาสีขาวร่วมกับบุคลากรและคณะกรรมการฐานศึกษาแต่งตั้งครูแกนนำนักเรียนแกนนำกองลูกเสือต้านยาเสพติดจัดทำแผนกิจกรรมประจำปี ประสานคณะกรรมการฝ่ายต่างๆและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการกิจกรรมต่างๆที่ส่งเสริมคุณธธรรมจริยธรรมและการต้านยาเสพติดควบคุมการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนและงบประมาณดำเนินการนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมของหน่วยงานและชุมชนจัดทำเอกสารและรายงานผลการดำเนินการและวิเคราะห์ผลและแนวทางเพื่อพัฒนาแก้ไข โรงเรียนบ้านแดงมอได้ดําเนินงานกิจกรรมตามแผนการดําเนินงานตามวิทธศาสตร์โครงการสารศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุก5มาตรการ16ตัวชี้วัดประกอบด้วย 1. มาตรการด้านการป้องกันโรงเรียนบ้านแดงมอเห็นถึงความสําคัญด้านการป้องกันความเสี่ยงจากอบายมุกโดยได้ดําเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ 1. สารศึกษาดําเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว สสารศึกษาจัดประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาครเรียนและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรกระทรวงศึกษาธิการหน้าเสาธงโรงเรียนมีการประเมินผลการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกห้องและมีการประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียนและมีการมอบรางวัลแก่ห้องเรียนสีขาวดีเด่น 3. สารศึกษามีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ 4. สารศึกษาจัดตั้งกิจกรรมเชิงสร้างสารรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด 2. มาตรการด้านการค้นหาโรงเรียนบ้านเหน่งมอได้ดําเนินการตามมาตรการด้านการค้นหาเพื่อทําการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคลตามระบบการดําเนินงานดูแลช่วยเหลือเพื่อคัดกรองนักเรียนและแยกกลุ่มนักเรียนเพื่อให้สะดวกในการดูแลป้องกันช่วยเหลือแก้ไข เข้าถึงนักเรียนทุกคนและดำเนินการผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนสารศึกษามีระบบการค้นหาดำเนินการคัดกรองสำรวจสภาพการใช้ยาเสพติดภาคเรียนละหนึ่งครั้งภายในวันที่30มิถุนายนภาคเรียนที่2ภายในวันที่30พฤศจิก,กายนของปีการศึกษาและรายงานผู้บังคับบัญชาหน่วยงานต้นสังกัดตามลำดับไปยังโรงเรียนต่อไป 2.1ส,สารศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลในการบริหารโรงเรียนได้กำหนดบุคลากรและบทบาทหน้าที่ความรับผิดช,ชอบอย่างชัดเจนเพื่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพดังนี้คณะกรรมการอํำนวยการคณะกรรมการประสานงานและคณะกรรมการปฏิบัติงาน2.2ส,ส,สารศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปอดกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสพกลุมก่มติดและกลุ่มค้า 2.3สามศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบ CATAS มาตรฐานที่3มาตรการด้านการรักษาโรงเรียนบ้านแดงม้อได้ดำเนินงานตามมาตรการด้านการรักษาโดยมีการกำหนดนโยบายแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานสร้างเครือข่ายในการบำบัดและรักษาและจัดตั้งคลินิกเสริมารักซึ่งทางสารศึกษาได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล พบว่ามีการรายงานข้อมูลนักเรียนที่มีความเสี่ยงและเกี่ยวข้องกับยาเสพติดร้อยละ2.05แต่ได้เตรียมการรองรับเพื่อให้เกิดความพร้อมในการให้คำแนะนำและการช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยงซึ่งสถานศึกษาได้มีการวางแผนตามมาตรฐานการรักษาเพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตดังนี้ 1. สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดร,รักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นๆโดยดำเนินการดังนี้สำรวจข้อมูลนักเรียนแยกประเภทนักเรียนสร้างความตระหนักให้ทุกฝ่ายในสารศึกษาและผู้เกี่ยวข้องว่าผู้ติดสารเสพติดเป็นผู้ป่วยที่ต้องการบำบัดรักษาที่ถูกต้องทางร่างกายและจิตใจประสานกับครอบครัวให้มีส่วนร่วมในการดูแลส่งต่อบำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพเพื่อรับการบำบัดรักษาทางร่างกายและจิตใจ 3.2สานศึกษามีคลินิกเสมารักจิตสังคมบำบัดในสถานศึกษาโดยสถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานคือการจัดตั้งคลินิกเสมารักเป็นสถานที่หนึ่งที่เกิดขึ้นในสถานศึกษาเป็นการย่อขนาดสถานที่ให้ง่ายและสะดวกต่อนักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่จะสามารถเข้ามารับการให้คำปรึกษาทางด้านสุขภาพอนามัยด้านจริยธรรมด้านสังคมและฝึกอาชีพ 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวังโรงเรียนบ้านแดงมอดำเนินการตามมาตรการด้านการเฝ้าระวังโดยมีการรับเรื่องร,องราวร้องทุกข์เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและอะบายมุกโดยมีตู้เสมารัก4.1สถานศึกษามีตู้แดงเสมารักรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอะบายมุกสถานศึกษาจัดให้มีตู้เสมารักเพื่อรับร้องทุกเกี่ยวกับปัญหาเรื่องยาเสพติดและอะบายมุก โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน4.2สารศึกษาดำเนินการจัดตั้งชุมนุมชมรมเสมารักป้องกันยาเสพติด5มาตรการด้านการบริหารจัดการโรงเรียนบ้านแดงม่อได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบเพื่อให้ปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืนโดยดำเนินงานด้วยระบบบริหารจัดการดังนี้5.1 สานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนง,งานโครงการสารศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุกโรงเรียนบ้านหนึ่งม่อได้ดําเนินงานอย่างเป็นระบบเพื่อให้ปลอดจากยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน ตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการกิจกรรมการดำเนินงานโครงการสารศึกษาปลอดยาเสพติดและอบบยมุขได้เริ่มจากห้องเรียนสีขาวได้ดำเนินการอย่างจริงจังมีการประเมินผลการดำเนินงานและพัฒนาตามหลัก p d c a ทุกปีการศึกษาจะประชุมพัฒนาการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยโรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ประกาศนโยบายและยุทธศาสตร์ในการดำเนินงาน จัดทำแผนงานโครงการกิจกรรมแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการประชุมนิเทศกำกับติดตามประสานความร่วมมือเกี่ยวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนและกํากับนิเทศติดตามประเมินผลการดำเนินงานและรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผลการดำเนินงานจากการจัดกิจกรรมตามมาตรฐานทั้ง5มาตรฐานส่งผลต่อนักเรียนสานศึกษาผู้ปกครองและชุมชน 5.2. สารศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงานและมีห้องปฏิบัติงานโครงการสารศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบยมุกห้าจุดสามสารศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข,ข่าย 5.4สารศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข,ข่ายที่ทำ MOU และ5.5สารศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงานหลังจากการดำเนินงานโครงการสานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุกโรงเรียนบ้านเนงม่อได้เล็งเห็นความสำคัญในการส่งเสริมคุณธรรม โดยผ่านกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนจึงได้คิดรูปแบบวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้และมีคุณธรรมผ่านกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบแดงมอ้อสต็อปดั s เพื่อปลูกฝังป้องกันและสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับนักเรียนด้วยการเรียนรู้จากการลงมือกระทำจากการปฏิบัติจริงของนักเรียน โรงเรียนมน้นแดงมอได้ออกแบบนวัตกรรมโดยใช้รูปแบบการพัฒนาสารศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโดยใช้รูปแบบแดงมอสต็อปดักสมีหลักการและแนวคิดจากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายซึ่งได้นำทฤษฎีการบริหารเป็นฐานความคิดและนำมาประยุกใช้ในการพัฒนาสารศึกษาสีขาวได้แก่ 1. หลักการของวงจรเดมิง PDCA 2. การบูรณาการการดำเนินงานแบบองค์รวมเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดและอบายมุขขั้นตอนการดำเนินงานประยุกต์ใช้หลักการบริหารจัดการศึกษาโดยใช้การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายแดงมอดสต็อปดักเอสสตาติจีมียุทธศาสตร์ในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในสารศึกษา T ีทร a t ีมีการจัดทำสนธิสัญญาข้อตกลงกับเครือข่าย O. Operation มีการดำเนินงานอย่างมีขั้นตอนและชัดเจนด้วยยุทธศาสตร์5มาตรการ P. p a r t n e r นอร์มีการประสานความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง D. d ด f เฟนซการปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชนให้ปลอดภัยจากยาเสพติดอลิก r s การเอาใจใส่ดูแลอย่างทั่วถึงเท่าเทียม U understanding สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างบุคคล G g i r l มีเป้าหมายในการดำเนินงานที่ชัดเจน S success การดำเนินงานมุ่งความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ผลการดำเนินการโรงเรียนบ้านแดนงม่อ ได้ดาเนินการพัฒนานวัตกรรมส่งเสริมนักเรียนปลอดยาเสพติดและอวายมุก 1. นักเรียนโรงเรียนบ้านแดงมอทุกคนปลอดยาเสพติดและอบายมุก 2. นักเรียนทุกคนได้รับการส่งเสริมเข้าร่วมกิจกรรมป้องกันค้นหารักษาและเฝ้าระวังให้ปลอดยาเสพติดและอวัยมุก 3. นักเรียนมีคุณธรรมพื้นฐาน8ประการ 4. ครูนักเรียนผู้ปกครอง มีความพึงพอใจต่อการดำเนินกิจกรรม 5. โรงเรียนมีการบริหารจัดการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุกที่เป็นรูปธรรมชัดเจนและปฏิบัติกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน 6. โรงเรียนได้โรงเรียนสารศึกษาสีขาวระดับเงินประจำปีการศึกษา2,565การเผยแพร่ผลงานการพัฒนาสารศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบแดงมอสต็อปดักสารศึกษาได้เผยแพร่ผลงานในรูปแบบการให้ความรู้กับผู้ปกครองคณะกรรมการสารศึกษารวมถึงนักเรียนภายในโรงเรียนการพระนาสารศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุกโดยใช้รูปแบบแดงมอสต็อปดักเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจถึงอันตรายและพิษภัยของยาเสพติดแก่คณะครูนักเรียนหน่วยงานอื่นๆ รวมถึงการเผยแพร่ในเว็บไซต์โรงเรียนบ้านแนงมอรโรงเรียนบ้านแนงมอตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดและได้เข้าร่วมดำเนินงานสารศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุกโดยได้พยายามจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียนได้กิจกรรมเชิงสร้างสารรค์และห่างไกลย,ยาเสพติดซึ่งผลจากการดำเนินงานประจำปีการศึกษา2566 ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลและมีผลงานดีเด่นอย่างต่อเนื่องมุ่งมั่นแก้ไขขจัดภยัยยาเสพติด